ผลผลิตนะคะ การใช้เกษตรเรียกว่าทางด้านปุ๋ยชีวภาพ หรือว่าปุ๋ยเคมีขอโทษค่ะปุ๋ยเคมีเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้โครงสร้างดินอย่างที่คุณเก่งพูดถึงนะคะมีการเรียกว่าเสื่อมโทรมดังนั้น มันละเลยไม่ได้เลยนะคะว่าคนที่ทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าคนที่ทำการเกษตรจะรู้ดีว่า ต่อให้เราใช้ปุ๋ยเคมีอะไรแค่ไหนก็ตามเนี่ยเรายังมีความจำเป็นต้องใช้จุลินทรีย์อยู่ในระบบการเลี้ยงโปรโตคอลของเกษตรกรอยู่นะคะเพื่อเป็นการฟื้นฟูแล้วก็โครงสร้างของดินนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะก็เป็นจุดที่ทำให้เราก็ได้เห็นว่ายังไงก็ตามตราบใดที่เกษตรกรยังคงทำการเกษตรอยู่ยังคงใช้ดินในการปลูกพืชอยู่ดังนั้นจุลินทรีย์ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งของการเรียกว่าอยู่คู่กับเกษตรกรไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ตามนะคะเรื่องนี้ ค่ะ
อยากให้พูดถึงเรื่องของการแข่งขันในตลาด ปุ๋ยอินทรีย์หน่อยค่ะเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะว่าตอนนี้การแข่งขันมันเป็นยังไงบ้างความท้าทายมันเป็นยังไงแล้วก็ในส่วนของเราเองอะค่ะกลยุทธ์ทางการตลาดธุรกิจอะค่ะ ในปีนี้แล้วก็ปีหน้าที่เราจะเตรียมไว้เนี่ยมันเรารองรับอะไรไว้บ้างคะเตรียมทำอะไรไว้บ้าง
อืม
ครับผมก็ในตลาดปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนื่องจากของเราไม่ใช่ปุ๋ย ของเราเป็นตัวเสริมเข้าไปนะครับเป็นเหมือนอาหารเสริมให้กับดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในปีนี้และปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าหมายนะครับที่จะเป็นผู้นำด้านเม็ดปรับปรุงดินนะครับเพราะว่าเรามีนวัตกรรมที่ ครอบคลุมคือเห็นผลเร็วเร็วกว่าการปรับปรุงดินทั่วไปนั่นคือจุดเด่นของเราเลยก็คือเรื่องของสินค้าซึ่งทำได้หลายอย่างพร้อมกันซึ่งถ้ามองไปในตลาดเนี่ยสารปรับปรุงดินทั่วไปเนี่ย ไม่ได้มีงานวิจัยเหมือนอย่างเรา เรามีการวิจัยถึง5ฉบับเลยนะครับกับมอเกษตรแล้วก็เราตั้งใจที่จะทำให้มันง่าย สำหรับผู้ใช้งานเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของเราเนี่ย ข้อแรกเลยก็คือขยายกลุ่มเป้าหมายจากเกษตรกรไปสู่ Home Use ด้วยเพราะว่าจริงๆ Home Use ก็เป็นกลุ่มที่กลุ่มรักต้นไม้ปลูกพืชไว้กินเองไม่ต้องการสารเคมีกลุ่มนี้กำลังเพิ่มขึ้นและขยายตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรามองเห็นว่าเรื่องของ ภัยธรรมชาติเนอะสมัยนี้ก็เรื่องของสารเคมีที่ก่อให้เกิดผลทางธรรมชาติกับดินอย่างเงี้ยทำให้ดินเสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นเราจะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันเพื่อให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนครับ
แล้วเรามีการตั้งเป้าหมายในการเติบโตไหมคะ
ครับผม เป้าหมายของการเติบโตในปีหน้านะครับก็
ตั้งเป้า
ถ้าในส่วนของพลูโตเองจริงๆเรามองในส่วนของ Biotech เองเนาะ
ไบโอเทคทั้งเครือเลย
ว่าทั้งเครือเลยนะฮะเพราะว่าเราทั้งเครือเลยเราเป็น เรียกว่าเป็นชีวพันธุ์ทั้งหมดนะครับ 100% เลยทั้งสัตว์น้ำสัตว์บก ต้นไม้จริงๆของเราครอบคลุมทุกชีวิตเลยบนโลกนี้มีคนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเรามองว่า ในปีหน้าเราตั้งเป้าไว้ว่าเกิน100ล้านบาทนะครับอันนี้คือเป้าหมายของบริษัทครับ
อย่างปีนี้ได้เท่าไหร่คะ
ปีนี้ตอนนี้
เราสัก70นะคะ
70แล้วครับปีนี้70เพราะเรามีส่งออกด้วย
ใช่ค่ะอันนี้เมื่อกี้ไม่ได้กล่าวถึง
ครับ ใช่เรามีตลาดต่างประเทศด้วย
เอ่อ บริโภคอะค่ะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์พลูโตได้จากช่องทางไหนบ้างคะในรูปแบบของออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์
ครับผมก็ถ้าในส่วนของการซื้อสินค้าทั้งทางออนไลน์นี่เรามีหลายช่องทางเลยนะครับจริงๆมีทุกช่องทางมี Facebook มี TikTok มี LINE มีShopee Lazada นะครับครบเลย
เว็บไซต์ของเราเองด้วย
ครับครับแล้วก็มีเว็บไซต์ของเราเองด้วย
ชื่อว่า
แล้วก็ยังมีถ้าทางออฟไลน์ก็จะเป็นร้านเกษตรทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ก็จะมีร้านเกษตรแต่ถ้าเนื่องจากหลากหลายช่องทางนะครับก็ฝากช่องทาง LINE ไว้สอบถามข้อมูลนะครับก็คือจะเป็นLINE แอดนะครับ LINE แอด Pluto Products นะครับ PLUTO Pluto แล้วก็ต่อด้วย PRODUCT แล้วก็ S มี S ด้วยนะครับ Pluto Products มี S ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เรา
สุดท้ายอยากให้ฝากบูธงานวันนี้นิดนึงค่ะบูธงานวันนี้
ก็รับ
ฝากบูธงาน
ใครที่สนใจมาเยี่ยมชมหรือว่ามาสอบถามยังไงได้บ้าง
เรามีชุด
อ๋อ
งานวันนี้
โปร
อ๋อ
มีชุดเออใช่ใช่
ก็ในงานนี้นะครับเนื่องจากเรามีการเปิดตัวสินค้าใหม่หลายรายการเลยนะครับถ้าลูกค้าประจำก็จะเห็นแต่ Pluto Bio เมื่อก่อนเราจะเรียกว่า Bio Green นะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนโฉมเลยเรียกว่าบางคนจำไม่ได้นะครับ Bio Green ก็คือ Pluto S1 ตอนนี้เป็น Pluto Profile S1 นะครับซึ่งเรามีโปรโมชั่นมากมายเลยในงานชุดเริ่มต้นเราจะมีชุดใบยิ้มดอกยิ้มรากยิ้มแล้วก็ปลูกยิ้มนะครับเริ่มต้นแค่
อืม
199 บาทเท่านั้นเองเหมาะกับทุกช่วงการปลูกต้นไม้เลยครอบคลุมเลยนะครับมีทั้งชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่ครับก็มาเยี่ยมชมในงานได้เลยเริ่มต้นที่199 บาทเท่านั้นเองครับ
มีอีกนะคะ ชุดสร้างอาชีพ
แน่นอนว่าอันนี้สำคัญมากเลย
อันนี้ขอโปรโมท
ในสถานการณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เศรษฐกิจนะครับเราร่วมด้วยช่วยกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีชุดสร้างอาชีพนะครับ
ใช่ ใช
ที่สามารถซื้อ
่
voucher นะครับเพื่อแลกเป็นสินค้าได้นะครับ
อืม
voucher 10,000 บาทแลกสินค้าได้ 15,000 บาท
อืม
voucher 30,000 บาทแลกได้ 50,000 บาท
อืม
แล้วก็ voucher 50,000 บาทแลกได้ 100,000 บาทเลยเฉพาะในงานนี้เท่านั้นครับผม
ว้าว ว้าว
อันนี้เหมาะมากๆสำหรับคน